ทุกคนครับวันนี้ผมจะมาสอนการวิธีการ ไงดีเขาเรียกว่า ก็ ไปที่ อันนี้ ถามนะครับเราก็จะขยายเล็กเล็กครับขยายกูบอกว่าขยายให้เล็กครับ ขยายให้เล็กนะครับ เล็กประมาณนี้ก็ได้ ก็ เอาตัววงกลมนะครับ ใจครับไหนวะ เข้าในนี้นะครับแล้วก็ ไปที่ วงกลมอยู่ไหนวะ ไปที่อันไหนก็ได้นะครับที่มันเป็นวงกลมนะครับแต่ผมจะเอาเป็น จะเอาเป็นอัน ไหนดีวะ เฮ้ยมันอยู่ไหนวะ โอเคก็เอาใจก็ได้หัวใจก็ได้ เฮ้ยเอ้ย นี่ขยายใหญ่เลยนะครับทุกคน ขยายใหญ่เลยนะครับ เต็มถัง แล้วก็ขยายอันนี้ใหญ่นะครับแล้วก็ จะปึ๊บ มาตรงนี้นะครับแล้วก็ มาตรงนี้นะครับแล้วก็ ทับไป แล้วพิมพ์เลยว่า อะไรวะมันไม่ใช่หยุดไม่ได้นะ นี่กดที่หัวใจ อ่ะ เห็นนะ เดี๋ยวเราต้องชื่ออะไรนะครับ สอนทำ เดี๋ยวผมจะลงคลิปนี้ก่อนนะ แล้วก็ลงคลิปนี้